ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่นะครับเราได้ทำคลิปมา 12-13 ตอนแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ Yamaha Mio Fino นะครับที่ ขับมาดีๆแล้วเครื่องดับนะครับเพื่อนๆเราก็ได้ไล่ประกอบมาแล้วนะครับจนมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนของการประกอบอุ้มลมหรือว่าฝาครอบเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝาครอบเสื้อสูบหรือว่าอุ้มลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ จะเป็นตัวบังคับทิศทางลมนะครับ จะเป็นตัวบังคับทิศทางลม นะครับโดยนะครับพัดลมจะดูด นะครับพัดลมจะดูดอากาศจากด้านข้างของตัวเครื่องเข้ามานะครับแล้วก็ ถูกส่งมายังฝาครอบเสื้อสูบเพื่อระบายความร้อน ของนะครับเสื้อสูบ นะครับฝาสูบหัวเทียนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ลมจะเข้ามานะครับจากฝั่งขวาของตัวรถนะครับ แล้วมาหาเสื้อสูบนะครับ แล้วก็นะครับจะไปออก ด้านซ้ายของตัวรถนะครับเพื่อนๆด้านซ้ายนะครับข้างล่างนะครับข้างล่างตรงเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นฝาครอบเสื้อสูบนะครับฝาครอบเสื้อสูบ ฝาครอบพัดลมใบพัดลมนะครับย่อมมีผล นะครับต่อความทนทานของตัวเครื่องเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็เป็นการประกอบนะครับในส่วนของ ฝาครอบเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆ นะครับโดยฝาครอบเครื่องยนต์นะครับถ้าเป็นตัวฝาครอบใบพัดนะครับก็จะมีน็อตอยู่นะครับ3จุดด้วยกันนะครับเพื่อนๆเฉพาะฝาครอบใบพัดแล้วก็ฝาครอบใบพัดลมจะมีน็อต นะครับจะเป็นสกรูเกลียวหยาบๆตัวใหญ่ๆเบอร์ หัวแฉกนะครับเกลียวหยาบหัวแฉกนะครับ ยึด2ตัวตรงที่ผมขันอยู่ในตอนนี้นะครับยึดเข้ากับ ฝาครอบเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับจะมี2ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำหายก็เอาน็อตเบอร์10ใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ นะครับ ไปใส่ฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะมีน็อตยึดนะครับบนล่างเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวหนึ่ง เป็นน็อตหัวแฉกธรรมดา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นหัวเบอร์10นะครับเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับก็ประกอบเข้าไปนะครับ ที่ผมเคาะอยู่ตอนนี้ก็คือในส่วนของ นะครับ แท่นยึด นะครับแท่นยึดคอยหัวเทียน นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็เลยทำการตับเกลียวไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าเขาจะทำเกลียวเสียมานะครับเพื่อนๆก็ ประกอบ เราก็ต้องเช็ค น็อตทุกจุดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับให้เข้ารูปเข้าร่างนะครับ ก็ประกอบไปเรื่อยๆตามขั้นตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของ นะครับถ้า รถไม่มีฝาครอบเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเห็นรถหลายๆ นะครับรถที่ไปซื้อมือสองมาหลายๆเคส นะครับ เหมือนกับว่าจงใจไม่ใส่นะครับเพื่อนๆนะครับทั้งที่ดูภายนอกแล้วก็ยังเป็น สวยงามนะครับชิ้นส่วนดูครบนะครับแต่พอถอดฝาครอบหรือว่าถอดชุดสีชุดไฟเบอร์ออกนะครับกลับไม่มี นะครับกลับไม่มีชุดอุ้มลมไม่มีฝาครอบเสื้อสูบนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมเคยทำคลิปของ ยามาฮ่าฟีโน่ไปในรอบก่อนนะครับเพื่อนๆที่ เพิ่งเปลี่ยนเสื้อสูบมาใหม่ นะครับ เพิ่งเปลี่ยนเสื้อสูบมาใหม่แล้วทีนี้เอาซื้อมาได้ไม่ถึง2 เดือนนะครับเพื่อนๆก็มีปัญหา นะครับแหวนหลวมลูกสูบติดนะครับ สาเหตุที่แหวนหลวมลูกสูบติดของรถคันนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ เกิดมาจาก รถไม่มีฝาครอบเสื้อสูบนี่แหละนะครับระบบระบายความร้อนไม่เพียงพอนะครับทำให้เสื้อสูบขยายตัวไปบีบกันกับลูกสูบนะครับ สุดท้ายความร้อนนะครับสะสม นะครับความร้อนสะสมเกิดขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ น้ำมันเครื่องร้อน นะครับน้ำมันเครื่องร้อนบางส่วนก็ระเหยบ้างนะครับ บางส่วนก็ตกตะกอนเป็นโคลนตมสีดำนะครับแล้วก็ กลายเป็นน้ำมันเครื่องขึ้นไม่พอขึ้นไปหล่อเลี้ยงลูกสูบแหวนไม่พอขึ้นไม่ทันนะครับ ก็กลายเป็นรถลูกสูบติดในที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับก็นะครับแนะนำให้ซื้อมาใส่นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ฝาครอบไม่ใช่ฝาครอบนะครับไอยางตัว นี่นะครับยางแผ่นใหญ่ตัวข้างบนสำหรับ ตระกูลมีโอนี่ครับนะครับมีโอ ZR กับฟีโน่นะครับ จำเป็นต้องใส่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวครอบนะครับ ครอบแล้วก็ป้องกันนะครับ ป้องกันลมร้อนนะครับป้องกันลมร้อนจะนะครับ ป้องกันลมร้อนนะครับไม่ให้ลมร้อนตัวนี้นะครับขึ้นมาบริเวณใต้เบาะนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาจะควบคุมทิศทางของลมนะครับเพื่อนๆไม่ให้ นะครับไม่ให้ลมที่ออกมาตามช่องโหว่ต่างๆขึ้นมาปะทะกับตัว กับใต้เบาะนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นะครับเพื่อนๆก็จะมีผลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ตัวคนขับขี่จะมีความรู้สึกว่าร้อนนะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีความรู้สึกว่าร้อนแถวแถวขานะครับ อันนี้ก็ต้องใส่นะครับเพื่อนๆนะครับผมเห็นหลายคันมาหาที่ใส่ไม่เจอใส่ไม่ได้ก็ถอดทิ้งนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเขามีประโยชน์นะครับ ตัวอย่างตัวแผ่นใหญ่ข้างบนนะครับถ้าเป็นมีโอนะครับมีโอตัวแรกๆนะครับจะมี ฝาเล็กตัวเดียวนะครับเพื่อนๆมียางเล็กตัวเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ตัดยางในรองก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่หลุดหรอกนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราประกอบเข้าไปนะครับใส่ยางเข้าไปเราจะใช้ ในส่วนของแท่นยึดคอยหัวเทียนนะครับฐานยึดคอยหัวเทียนเป็นตัวบีบบังคับไว้ยังไงก็ไม่หลุดนะครับเพื่อนๆนะครับยางในโดนความร้อนแค่นั้นก็ไม่ถึงกับเปื่อยละลายนะครับ นะครับก็ประกอบไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่เราประกอบไปต่อไปก็เป็นลำดับของคอยหัวเทียนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเหล็กคอยหัวเทียนจะเป็นตัวบังคับ แผ่นยางกันความร้อนนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเราก็ต้องใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าที่แล้วมานะครับเพื่อนๆผมเห็นจริงๆนะครับ รถที่ไปซื้อมือสองมาผมเห็น แทบจะทุกคันเลยครับ ไม่มีฝาครอบเสื้อสูบนะครับ พอใช้งานไปสักพักหนึ่งลูกสูบก็ติดนะครับเพื่อนๆนะครับเครื่องพังนะครับ เราจะมองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะครับจริงๆฝาครอบเสื้อสูบก็จะมีลูกยางบังคับด้วยนะครับ แต่คันนี้ลูกยางหายไปหมดแล้ว นะครับจะไปสั่งก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆประกอบเข้าไปเลยดีกว่า นะครับก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีฝาครอบเสื้อสูบตัวนี้นะครับอาจจะทำให้ เครื่องยนต์เราพังเร็วกว่าปกตินะครับ นี่ก็เอาเรื่องเล่ามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเห็นหลายๆคันไปเปลี่ยนใบพัดลมนะครับ ใบพัดลมของเขาจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่ประมาณ12ใบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่บางคันไปใส่เป็นอลูมิเนียมมี7ใบบ้าง9ใบบ้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้แหละนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พัดลมดูดลมเข้ามาช้านะครับดูดลมเข้ามาน้อยนะครับการระบายความร้อนไม่เพียงพอนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นอยากให้ใส่เป็นของเดิมนะครับยิ่งใบเยอะยิ่งดีนะครับเพื่อนๆและฝาครอบพัดลมนะครับจะมีถ้าเป็นมีโอนูโวนะครับตัวแรกๆจะไม่มีปีกเพื่อที่จะดักลมนะครับในส่วนของฟีโน่จะมีปีกรับลมนะครับมีโอนะครับมีโอนูโวตัวแรกสามารถนำ ฝาครอบพัดลมของ มีโอฟีโน่มาใส่ได้นะครับใส่ทดแทนกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ประกอบชุด ฝาครอบเสื้อสูบแล้วก็นะครับแนะนำ นะครับข้อดีข้อเสียให้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเรามาทำการประกอบในส่วนของ ห้องคลัตช์นะครับห้องคลัตช์หรือว่าห้องสายพานนะครับเพื่อนๆ นะครับ จะมีอะไรมีวิธีการประกอบยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับเพื่อนๆในห้องสายพานมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมีคำแนะนำให้นะครับระหว่างมีโอ ตุ้มเล็กกับฟีโน่ตุ้มใหญ่มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆเอาเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ